เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้สำรวจใจของเราแล้วหรือยังส่วนมากก็มีตั้งแต่ปล่อยเลยตามเลย ทั้งที่ใจก็เป็นบุญใจก็ปรารถนา อยากจะหาทางดับทุกข์อยากจะหาทางหลุดพ้น เขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หมด เพราะว่าเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน เพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่งนั้นเขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้สำหรับตัวใจหรือว่าตัววิญญาณในกายของตัวเรา ในหลักธรรมพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผย ว่า ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง หลงมาสร้างภพของมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้า ที่เรามองด้วยตาเนื้อ เห็นเป็นรูปเป็นร่างในส่วนนามธรรมความเกิดเกิดดับดับซึ่งเป็นตัววิญญาณในกายของตัวเรา เขาส่งออกไปภายนอกส่งออกไปภายนอกก็ยังไม่พอเขายังไปหลงไปยึดอีก ไปยึดในขันธ์ห้าอีกยังไม่พอ ยังมีความทะเยอทะยานอยากอีก เข้าไปเสวยอารมณ์ต่างๆเข้าไปเสวย รสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆมีความสุขมีความทุกข์มีความพอใจมีความยินดี ในโลกธรรมการเกิดเพียงแค่ตั้งแต่เช้าขึ้นมา ญาณเกิดสักกี่เรื่องพวกเราก็ไม่เคยสังเกต ความคิดอาการของขันธ์ห้าผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่ครั้ง กำลังสติของเราต่อเนื่องกันแล้วหรือยังกิเลสหยาบกิเลสละเอียดต่างๆมันเกิดอยู่ตลอดเวลา การศึกษาการค้นคว้าตามแนวทางของพระพุทธองค์ การเจริญสติเป็นอย่างนี้ การแยกรูปแยกนามสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง แยกรูปแยกนามหมายถึงแยกวิญญาณออกจากความคิดซึ่งเป็นส่วนนามธรรมด้วยกันท่านถึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงคลายความหลงอยู่ตรงนี้ เราแยกได้เราตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่องอีกหรือไม่อีกเราดับความเกิดของวิญญาณได้อีกหรือไม่ ต้องมีความขยันหมั่นเพียรทุกสิ่งทุกอย่างท่านสอนเรื่องชีวิตของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งหมดลมหายใจ ช่วงที่ยังไม่ถึงวาระถึงเวลา เราก็ให้ใจของเรามีความสุขไม่หลงไม่ยึดไม่ติด การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมการแสวงหาทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม แต่การ เข้าไปคลายเข้าไปละกิเลสต่างๆให้รู้แจ้งเห็นจริง ต้องรู้ตั้งแต่ต้นเหตุไม่ใช่ว่ารู้ตั้งแต่ปลายเหตุคิดก็รู้ทำก็รู้แต่การเกิดของวิญญาณ เขาเกิดอยู่ตลอดเวลา เราละไม่ได้เราดับไม่ได้ก็เลยอยู่ในเพียงแค่การสร้างคุณงามความดีอยู่ในสัมมาทิฏฐิแต่ยังเป็นสัมมาทิฏฐิยังแยกรูปแยกนามไม่ได้ดับความเกิดไม่ได้ ยังอยู่ในบุญในกุศลอยู่ ที่ท่านบอกว่าวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในฝั่งของโลกียะ ไม่พยายามข้ามพ้นเข้าไปถึงฝั่งของพระนิพพาน คือการ ทำความเข้าใจให้กระจ่างเราละออกให้หมดดับความเกิดให้หมด ใน การคลายการแยกการทำความเข้าใจในความว่างนั้นวิญญาณมีความรับรู้อยู่ วิญญาณนั้น มี กันทุกคนในกายก้อนนี้ขันธ์ห้าก็มีกันทุกคน แต่ก่อนนั้นเขาไม่หลง เขาหลงมาทีหลังหลงมาเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็ปิดกั้นตัวเองเอาไว้หมด ต้องพยายามสร้างตบะบารมี ความขยันหมั่นเพียรความเสียสละเสียสละทั้งภายนอกเสียสละทั้งภายในรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในวิญญาณ แล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน ถ้าเราไม่เข้าใจกายก็หนักใจก็หนัก ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ทำความเข้าใจได้ละได้กายก็เบาใจก็เบา กายสมมุติมีอยู่ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในโลกธรรม แล้วก็ดำเนินชีวิตของเราให้ถูกที่ถูกทาง มองเห็นหนทางเดิน ว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันเกิดทางกายเนื้อเราก็เกิดมาแล้วเกิดทางด้านวิญญาณนี่มันเกิดเกิดดับดับอยู่เราพยายามที่จะรู้ที่จะเห็นที่จะทำความเข้าใจ แนวทางนั้นมีมาตั้งนาน พวกเรานี่โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แถมเกิดมาอยู่ใน ได้พบพระพุทธศาสนาอีกด้วย ทีนี้เราจะมากลับปรับสภาพใจของเรามองเห็นให้เห็นความถูกต้องแล้วแก้ไขตัวเราหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น จะไปแสวงหาธรรมที่โน่นที่นี่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีตามหลักธรรมแล้วเราก็ลงให้เห็นที่ฐานของใจของเรา ดับความเกิดเสียให้เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาแต่เวลาในกำลังสติของเราอาจจะมีบ้างอาจจะรู้เรื่องใจได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ไม่รู้ทุกเรื่อง เราต้องพยายามรู้ให้ทุกเรื่องจนถึงจุดหมายปลายทางหมดความสงสัยละกิเลสได้หมดจด จนอยู่อย่างมีความสุขรอวันธาตุขันธ์แตกดับ การพูดง่ายการลงมือทำจริงๆต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติมีความเพียรทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา แม้ตั้งกระทั่งเด็กตัวเล็กๆพูดขึ้นมาเราก็เงี่ยหูฟังว่าอะไรถูกอะไรผิดก็รีบแก้ไขส่วนมากก็มีตั้งแต่ปล่อยปละละเลย กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร กำลังสติปัญญาของเราตามค้นคว้าได้ระดับไหนเราควบคุมกายของเราวาจาของเราใจของเรา จนกว่าใจของเราจะคลายออกแยกรูปแยกนามได้เป็นอย่างไร นิวรณ์ธรรมกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรเราก็ต้องพยายามแต่อย่าไปทิ้งบุญ เราพยายามสร้างบุญสร้างอานิสงส์บุญทั้งสมมุติทั้งวิมุตติเพราะว่าโลกธรรมก็อาศัยกันอยู่สมมุติกับวิมุตติก็อิงอาศัยกันอยู่กายของเรานี่แหละก่อนสมมุติ ตัวใจของเราถ้ายังคลายไม่ได้เขาก็ยังอยู่กับสมมุติอยู่ ก็ต้องพยายามสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบดูใจใจเป็นบุญเป็นกุศลเราก็รีบแก้ไขอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นแหละถ้าพวกท่านไม่ไปทำก็ช่วยเหลือไม่ได้ ยิ่งอยู่หลายคนหลายท่านก็ยิ่งมีความสมัครสมานสามัคคีรู้จักแก้ไข แก้ไขตัวเราแล้วก็แก้ไขหมู่แก้ไขคณะถ้าแก้ไขไม่เป็นหนักตัวเราหนักคนอื่นหนักสถานที่ ไปที่ไหนก็หนักมีแต่ความหนักเพราะว่าเราไม่รู้จักจุดปล่อยจุดวางก็ต้องรีบแก้ไขเสีย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับในสิ่งที่หลวงพ่อพูดนี้พวกท่านจงไปทำให้ปรากฏขึ้นที่ใจ ให้หมดความสงสัยเราก็จะ คลายความสงสัยใน คำสอนของพระพุทธองค์ทันทีว่าท่านสอนเรื่องอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นยังไงการดับความเกิดเป็นยังไงสติปัญญาไปเกิดแทนได้อย่างไร การแยกรูปแยกนามเป็นอย่างไรการละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรจนไม่เหลือจนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์คือความรับรู้อะไรคือปัญญาอะไรคือใจมีหมดนั่นแหละขอให้พวกท่านจงไปดำเนินเถอะเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะ